สวัสดีค่ะ คนดูที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tati Tarot นะคะ กับคลิปรายเดือนของทั้ง สิบสอง ราศีเลย จริงๆแล้วอ่ะ คุณเห็นคลิปนี้แล้วคุณมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แต่ ประเด็นเลยคือเราแค่ต้องอัปเดตทุกเดือนทุกเดือนเท่านั้นเอง จริงๆเราทำเป็น timeless นะคะ ไม่จำกัดว่าต้องเป็นเดือนไหนหรอก เอาเป็นว่าอยู่ๆมันโผล่มาแล้วเห็นหัวข้อ เอ๊ะ มันน่าจะเป็นดวงเราก็คือเอาไปปรับใช้ได้เลยค่ะแต่ก็อย่างที่บอกไปคือเราแยกให้มันเป็นเดือนๆเฉยๆเนาะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ เราจะอ่านไพ่ตามตะวันตกนะคะ ดังนั้นการนับราศีของเราก็จะนับตามตะวันตกด้วยเช่นกัน เช่นกัน ถ้าคุณไม่ทราบว่าคุณราศีอะไร รายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ ดูได้เลยว่าคุณเกิดวันนี้ เดือนนี้ คุณเป็นราศีอะไร ไม่ต้องมาพิมพ์ถามแล้วนะคะ บอกทุกคลิปเลย แต่ก็ยังมีคนไม่ฟังแล้วก็ยังพิมพ์ถามซ้ำๆซากๆ ซึ่งหาเองไวกว่า เพราะมันเขียนไว้ใต้คลิปอยู่แล้วเนาะ ดังนั้นแล้วนะคะ ดูดีๆ แล้วก็ไปปรับใช้ตามนั้น แล้วก็เป็นคลิปที่สามารถดูได้ทั้งลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์หรืออะไรทั้งหมดเลยที่คุณมีราศีนั้นๆในชาร์ตเกิดของคุณนะจ๊ะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันดีกว่าว่าตุลานี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้ามาดูคลิปนะคะ จะมีอะไรอัปเดตเปลี่ยนแปลงกับพลังงานของเราบ้างเนาะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ที่น่ารักทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาสิงห์ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ที่เป็นสิงห์นะคะ สามารถดูคลิปนี้ได้เลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่องการงานการเงินก่อนนะคะ จากนั้นช่วงหลังที่เหลือจะเป็นเรื่องความรักเนาะแม่ การงานการเงินของสิงห์เป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ <coughs> การงานการเงินของชาวสิงห์ King of Swords อาจจะได้มีการทำสัญญงสัญญากันนะคะ เซ็นสัญญาอะไรสักอย่างหรือคำพูดการสื่อสารในช่วงนี้จะนำพาเงินทองเข้ามาสู่ตัวเองนะคะ ดังนั้นพูดดีก็จะได้ดี พูดไม่ดีก็จะไม่ได้ดี <laughs> นั่นแหละ อ่า แล้วก็ Nine of Wands upright ดังนั้นแล้วให้ระวังเรื่องการพูดไม่ดีมากกว่าพูดดีนะคะ เพราะไพ่บอกว่า สร้างกำแพงกั้นปากไว้ก็ดีในช่วงนี้นะ เดี๋ยวพาซวยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เอาจริงแม่บางทีต่อให้พูดดีก็ซวยได้นะ ใช่ไหม แล้วแต่สถานการณ์ด้วยแล้วแต่ใครเป็นคนที่รับฟังสิ่งที่เราพูด เพราะฉะนั้นต้องระวังสักนิดนะคะ ช่วงนี้เรื่องการสื่อสารเนาะ แต่ในขณะเดียวกัน เรื่องดีต่อใจก็จะเกิดขึ้นเยอะอยู่นะคะ ให้ระวังเรื่องการสื่อสารแล้วก็ความคิดเท่านั้นเอง เพราะเท่าที่ดูแล้วที่เหลือน่าจะโอเคนะ The Sun Reverse คุณคะปนเปกันไปเลยช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่พลังงานคุณเหมือนเป็นไบโพล่านิดนึงนะ ดังนั้นสิ่งที่สิงห์จะต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษคือเรื่องอารมณ์ โดยคร่าวๆเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขปนกันไปนะคะ แล้วก็แปดไม้เท้าสลับกับด้านกันคือ Ace of Wands Reverse นะจ๊ะ อะไรอะไรมันจะอืดนิดนึงเพราะดูคุณอารมณ์ไบโพล่ามากช่วงนี้เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเหมือนเราจะเคยบอกอยู่เรื่อยๆเนาะว่า ตั้งแต่เราดูดวงส่วนตัวมาสามปีนะคะ เราไม่เคยมีปัญหากับคนราศีอื่นๆเลย มีก็น้อยมาก แต่ถ้ามีปัญหาแบบจริงๆจังๆแบบราศีแบบ มาดูดวงแล้วด่าเราเวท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 จะเป็นสิงห์เพราะฉะนั้นสิงห์จ๋าอันนี้เราไม่ได้เหมารวมนะจ๊ะ เราแค่บอกคร่าวๆว่าให้ระมัดเรื่องอารมณ์ ระมัดระวังเรื่องอารมณ์เพราะว่าโดยธรรมชาติคนราศีสิงห์ชอบเล่นใหญ่อยู่แล้ว ดังนั้นเล่นให้มันเล็กลงสักหน่อยหนึ่งจะได้ไม่ต้องมีปัญหากับตัวเองเนาะ Ten of Wands upright เนี่ยนะคะ อย่าสร้างงานนะคะ เพราะงานเยอะเชียว ให้ระวังให้ดี การสื่อสารหลักๆเลยแล้วก็อารมณ์นะคะ ซึ่งการสื่อสารมันก็มาจากอารมณ์นี่แหละ เพราะฉะนั้นประคับประคองให้ดีนะจ๊ะ Hermit upright ไพ่บอกว่าถ้าอยู่เงียบๆคนเดียวก็ดีนะคะ จะได้ไม่ต้องมีปัญหากับชาวบ้าน หรือจะได้ไม่ต้องมีชาวบ้านเขามามีปัญหากับเรานะคะ Judgment Reverse ให้ระมัดระวังเรื่องการถูกฟ้องร้อง การทำอะไรที่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่นด้วยนิดนึงนะจ๊ะ เพราะอันนี้ต้องขอพูดตรงๆนะคะ บางทีพลังงานของคุณก็ออกมาในรูปแบบที่ว่าไปทำเขา แต่เราก็ทำตัวเป็นเหยื่อนึกออกไหมดังนั้นต้องระวังนะ ใครมาดูช่องเราใหม่ๆ อาจจะยังไม่ทราบว่าเราไม่เคยอ่านไพ่เอาใจคนดู แม้กระทั่งมาดูส่วนตัวก็ไม่เคยเอาใจไพ่ออกมาแบบไหนก็แบบนั้น ถ้ารับได้ก็ดูต่อ ถ้ารับไม่ได้ก็ปิดไปนะคะ ต่อค่ะ The Wheel of Fortune upright ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นตามโชคชะตาด้วยนะคะ บางทีเขาแค่อยากให้คุณเรียนรู้เพื่อที่จะได้เติบโตขึ้นเท่านั้นเอง เพราะดูไพ่ที่เติบโตมันยังไม่โต เพราะอะไร อารมณ์ยังเยอะกว่าเหตุผลเนาะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Three of Cups Reverse เพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ใครๆไม่ค่อยอยากที่จะร่วมงานกับคุณสักเท่าไหร่ เพราะเขามองว่าอารมณ์ของคุณค่อนข้างเป็น toxic อันนี้เราพูดตรงที่สุดแล้วนะคะ ไม่ได้มีอคติต่อใครๆใดๆทั้งสิ้น แต่อ่านตามหน้าไพ่คือช่วงนี้ ต้องระมัดระวังอารมณ์ตัวเองเยอะๆ ถามว่ามันดีไหม มันดีนะ โชคชะตาดีมากเลย แต่บางสิ่งบางอย่างก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องไปเรียนรู้ด้วยว่า คุณจะต้องปรับตัวเองแบบไหนให้มันอยู่ในสังคมได้โดยที่ไม่ต้องมีการกระทบกระทั่งกันนะคะ ทีนี้เราก็ไม่มีอะไรให้อ่านแล้วตรงนี้เพราะมันค่อนข้างเคลียร์ เรามาดูดีกว่าว่าจักรวาลและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรที่อยากจะบอกคุณบ้าง เพราะเขาแนะนำคุณไปแล้วว่าถ้าอยู่คนเดียวไม่อยู่คนเดียวสิ พยายามเงียบๆได้ก็ดีช่วงนี้เป็นผู้ฟังที่ดีมากกว่าเป็นผู้พูดนะคะ เพราะอย่างที่เราแจ้งไปนั่นแหละไม่ค่อยมีปัญหากับราศีเลยจริงๆมีราศีเดียวแล้วหยาบคายด้วยเพราะฉะนั้นต้องระวังเนาะเราไม่ได้เหมารวมนะคะย้ำว่าเราไม่ได้เหมารวม แม่ โอ้เขาบอกให้คุณไปหาทำสมาธิค่ะอารมณ์แปรปรวนมากขึ้นลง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  นะรวมไปถึงราศีสิงห์ที่เป็นดาวจันทร์ดาวอื่นๆด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องระวังเช่นกัน มาค่ะ วายเป๊ะเลยเขาบอกว่าหัดยอมรับความจริงบ้างก็ดีนะจ๊ะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น ไม่รู้แหละเจอสถานการณ์มาไม่เหมือนกันนะน่ะเป๊ะอีกไพ่บอกให้ระมัดระวังเรื่องความคิดของตัวเองนิดนึงนะคะอย่าพยายามสร้างความเป็นเหยื่อให้ตัวเองเพราะบางทีเราอาจจะไปทำเขาก่อนแล้วเราไม่ยอมรับความจริงหรือเราอาจจะไม่รู้ตัวแต่ก็อย่าลืมว่าไพ่สลับสับเปลี่ยนกันได้ นะ แต่ในกรณีนี้การงานการเงินส่วนมากมันไม่มีคู่กรณีมันมีแค่คุณดังนั้นมันไม่มีพลังงานของคนอื่นยกเว้นคุณดังนั้นแล้วจะสลับสับเปลี่ยนน่าจะยากนิดนึงนะคะเพราะมันไม่เหมือนเรื่องความรักนะ อ่ะมา แล้วอะไรที่มันไม่ได้ท้าทายคุณเลยมันก็จะไม่ปรับเปลี่ยนให้คุณเป็นบุคคลที่ดีขึ้นเช่นกัน ไปสุดท้ายอ่าเราก็ให้โฟกัสณปัจจุบันนะคะว่ามันมีอะไรที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อพัฒนาให้มันดีขึ้นด้วยเพราะไพ่ขึ้นมาว่าถ้าต้องการจะพัฒนาตัวไม่ใช่สิถ้าต้องการความเจริญก้าวหน้าในตอนนี้ยังไม่เกิดเพราะอะไรอารมณ์ยังไม่เสถียรเลยเพราะฉะนั้นไปสร้างความเสถียรให้ตัวเองนะคะแม่ทีนี้สิงห์จ๋า เราจะมาดูเรื่องความรักกันบ้างนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ความรักของสิงห์ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ ความรักของชาวสิงห์นะคะ อ่า เขาบอกว่าคนที่ราศีที่มีอีโก้แบบโหดๆเลยอ่ะสามราศีนะคะอันดับหนึ่ง ไม่หนึ่งหรอกตอบไม่ได้ว่าใครหนึ่งแต่ว่าสามอันดับที่อีโก้แรงๆก็จะมีสิงห์มีมังกรแล้วก็มีเมษให้ระวังตรงนี้ให้ดีนะคะ แล้วถ้าคุณเข้าใจคำว่าอีโก้คุณก็จะรู้ว่าคำว่าอีโก้เนี่ย อาการนี้มันเกิดจากความกลัวเพราะฉะนั้นลองไปหาจุดที่ไม่โอเคดูนะแล้วไปแก้ไข แต่เราไม่ได้หมายความว่าทุกคนเป็นแบบนี้นะคะเราจี้ไปเฉพาะจุดที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความคล้ายแบบนี้คุณจะได้ไปปรับตัวนะ อ่ะมาดูสิว่าการเออการงานการเงินไปละไม่มีปัญหาใดๆยกเว้นอารมณ์มาดูความรักนะคะความรักจะเป็นยังไงบ้าง ความรักของสิงห์ฮึบ The Fool Reverse ค่ะ ดูเหมือนคู่กรณีไม่อยากเริ่มต้นแล้วคุณเอ้ย ไม่รู้คุณไปสร้างสรรค์อะไรไว้นะ เพราะคราวที่แล้วไพ่ก็ออกมาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ ซึ่งมันเกิดจากตัวคุณเองล้วนๆนะคะ King of Wands Upright ไฟแรงเหลือเกิน เมื่อกี้เพิ่งบอกไปเรื่องการงานเล่นเล็กลงมาบ้างก็ได้นะคะ มันใหญ่เกินเนาะ แล้วก็ Ten of Swords Reverse นะคะ ว้าว คุณขาบางครั้งการที่เรามีแสงสว่างมากเกินไปมันทำให้คู่กรณีแสบตาก็เป็นได้ แล้วพอแสบตาปุ๊บเราจะไม่อยากมองสิ่งสิ่งนั้นอีกเลยเพราะมันทรมานเข้าใจใช่ไหม เข้าใจใช่ไหมคะ ไม่ได้เข้าใจยากเลยนะ จริงๆ ดังนั้นคุณลองไปแปลดูว่า ความหมายมันอยู่ตรงไหน ตรงที่คุณทำตัวอลังการมากไปไหม หรือคู่กรณีทำตัวอลังการจนคุณแสบตาหรือเปล่าในกรณีนี้ ไปสลับสับเปลี่ยนบทบาทกันได้เลยนะคะ เพราะมันมีคู่กรณีมันไม่เหมือนเรื่องการงานเมื่อสักครู่ Ace of Wands Reverse นะคะ ดูเหมือนเขาจะลังเลว่าเขาจะเริ่มต้นดีหรือไม่ อ่ะแล้วก็ Two of Wands Reverse ไม่อยากตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในตอนนี้ ไม่ทราบว่าสิงห์กับคู่กรณีเป็นยังไงนะคะ สิงห์อาจจะคิดแบบนี้กับคู่กรณีหรือคู่กรณีอาจจะคิดกับคุณ ดังนั้นอย่างที่แจ้งไปสลับสับเปลี่ยนบทบาทกันได้เนาะไพ่ออกมาแบบไหนเราอ่านตามนั้นค่ะ Magician Upright นะคะ เขาก็อธิษฐานอยู่นะคุณให้หลาย ๆ อย่างมันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี Nine of Pentacles Upright แล้วตอนนี้คนคนนี้เป็นโสดจริง ๆ จัง ๆ ค่ะ และดูเหมือนว่ายังไม่อยากที่จะสละโสดด้วยซ้ำอ่ะแล้วก็ Page of Swords Reverse นะคะ อาจจะเคยส่องคุณหนักมาก แต่ตอนนี้ไม่ค่อยส่องแล้ว เพราะเขารู้สึกว่า อันนี้ต้องขออนุญาตพูดตรงๆนะคะ ได้รับพลังงานลบๆมากกว่าบวก นะ มันแสบตาเพราะงั้น อ่ะ ต่อจ้า Eight of Wands Upright เขาก็อยากไปต่อนะคุณ เขาแค่รู้สึกว่าการเริ่มต้นใหม่มันเป็นอะไรที่ท้าทายเหลือเกิน เพราะเขาไม่คิดว่าคุณจะแก้ไขตัวเองได้นะ อาจจะเป็นแบบโทษกันไปโทษกันมาก็ได้นะคะ Five of Pentacles Reverse เขามองว่าคุณพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นเกม เป็นการเอาชนะกันโดยที่มันไม่จำเป็นต้องแข่งก็ได้ อ่ะ ย้ำนะจ๊ะสิงห์ เพราะมันคือดวงร่วม และตรงนี้เอาไปสลับสับเปลี่ยนบทบาทกันได้ อาจจะเป็นเขาที่พยายามเล่นเกมกับคุณแบบตั้งใจเล่นเลยนะคะ on purpose อะไรเงี้ย แต่อาจจะเป็นคุณที่เล่นกับเขาหรืออะไรก็ตามแต่หรืออาจจะเป็นคุณที่พยายามทำแต่คุณไม่รู้ตัวก็มี ดังนั้นเราเป็นแค่คนอ่านไพ่ที่รับพลังงานจากตัวคุณ และคนของคุณมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะไม่ตรงนะคะ แต่ถ้ามีอะไรติดขัดก็ลองมาดูส่วนตัวได้เนาะแต่ที่แน่ ๆเลย เราไม่ได้แนะนำให้โทษตัวเองนะ แต่การไปประเมินตัวเองว่าเรามีพฤติกรรมแบบไหน แล้วปรับปรุงส่วนที่ไม่น่ารักออกไปมันคือข้อดีนะคะณจุดนี้เลยดูเหมือนว่าคู่กรณีของคุณยังเป็นโสดและยังคงอยากจะเป็นโสดต่อไป เพราะเขาไม่คิดว่าการเริ่มต้นใหม่มันจะดีจริงๆ มันดูเหมือนเป็นภาพลวงตา มันเหมือนเป็นเกมการเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ มันจับต้องไม่ได้ แล้วประเด็นเลยคือการเริ่มต้นความสัมพันธ์มันดูฉาบฉวยจนเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคู่ที่เริ่มต้นจากการมีเซ็กส์นะคะ ดังนั้นตรงนี้น่าจะไปกันยากแล้วล่ะ ถ้าเริ่มต้นจากการมีเซ็กส์จริงๆนะ หรือถ้าไม่ได้เริ่มต้นจากการมีความสัมพันธ์ในรูปแบบนั้น เขามองว่าสิ่งที่คุณพยายามทำคือการยั่วยุให้เขาไปในทิศทางนั้น เพื่อที่จะได้คบกันมากกว่า ดังนั้นเราไม่รู้ว่าเขาคิดถูกหรือคิดผิด เพราะเราจะพูดอยู่เป็นประจำว่า เรามองตัวเองกับคนอื่นมองสิ่งที่เราทำมันไม่เคยเหมือนกันเลย ไม่งั้นมันคงไม่มีการเข้าใจผิดเกิดขึ้น แต่ในบางกรณีอาจจะเข้าใจถูก แต่คนที่ทำออกไปอาจจะไม่รู้ตัวก็เป็นได้ แต่ณจุดนี้เลยมีแต่ไฟ มีแต่ความร้อน มันไม่มีความอบอุ่นคุณ และประเด็นคือไม่มีน้ำเลย มีแต่ไฟอย่างเดียว ไฟ ไฟ ไฟเยอะมาก นี่ก็ไฟ นี่ก็ไฟ แล้วนี่ก็ไฟอีก นะ มันเยอะไป ลองไปลดลงนะคะ เดี๋ยวเราขอคั่นเวลาด้วยการดูไพ่ข้อความดีกว่า มันดูแบบ มันเยอะไปหมดนึกออกไหม มันเยอะแบบมันเยอะจริงๆอะ เดี๋ยวนะ เรารู้สึกว่าจะมีไพ่ใหม่ที่เราทำมา ไม่แน่ใจว่าเราวางตรงนี้ไหม น่าจะไม่มี น่าจะเก็บไว้ที่อื่น เพราะว่า เราอยากใช้สำรับนั้นอ่านให้มากเลย เพราะว่ามันดูเข้ากับเรื่องนี้มากกว่า นะคะ เพราะเท่าที่ดูความสัมพันธ์ อาจจะมีลึกซึ้งต่อกันแต่ความรู้สึกมันยังไม่ตามไป ก็เป็นได้ ว้าว เป๊ะเลยเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่คุณต้องการไม่ได้ค่ะตอนนี้ ยังเป็นคนที่คุณต้องการไม่ได้ นะ ลองไปแก้ไขดูนะคะ อ่ะ แล้วก็ ว้าว เขาบอกไม่มีอะไรที่จะทำให้เขาหมดความสนใจได้รวดเร็วเท่ากับการที่มีใครสักคนหนึ่งโกหก คุณขาคำโกหกในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าคำพูดที่โกหกหรืออะไรก็ตามแต่มันอาจจะเป็นการเรียกร้องความสนใจในรูปแบบที่ผิดๆนึกออกไหม นั่นแหละต้องระวังนะ เราเตือนไปตั้งแต่ครั้งตอนที่ช่วงดูเรื่องงานแล้วว่าพยายามลดความอลังการลง มันมีนะ มาดูดวงกับเรานี่แหละ แล้วก็ราศีนี้ที่เราพูดอยู่เรื่อยๆเลย ดูเสร็จมาด่าเราเฉยเลยว่าจะมารู้ดีกว่าเจ้าตัวได้ยังไง เราก็เลยบอกก็ทีหลังก็ไม่ต้องมาดู ถ้ารู้ดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องมาดูแค่นั้นแหละเพราะถ้าได้คำตอบไม่ตรงใจก็มาโกรธเรา แล้วก็บ่อยๆเลยที่ชาวราศีสิงห์จะมาพิมพ์ด่าเราไว้ในคลิป เพราะฉะนั้นแยกแยะใช้วิจารณญาณสักนิดหนึ่งนะคะว่า มันคือดวงรวมเราไม่รู้จักกันนะ อ่ะต่อ อืม แล้วเขาก็กังวลมากเลยว่าคนอื่นจะมองคุณกับเขายังไงนะคะ คุณขาเอาจริงๆคนคนนี้ไม่มีใจให้คุณหรอก มีแค่เรื่องสิบแปดบวก หรือถ้าไม่ได้มีสิบแปดบวกกันเลย แค่คนคุยเล่นๆหัวๆเฉยๆยามว่างยามเหงา เพราะเขายังไม่ได้ต้องการที่จะสละโสดใดๆ รวมไปถึงคนที่มาส่องสิงห์ด้วยนะคะ อาจจะเป็นสิงห์ก็ได้ที่ไม่ได้อยากจะไปต่อ แต่ถามว่าอยากจะไปต่อในรูปแบบคุยไปเรื่อยๆแม่ก็ยังอยากอยู่ เพราะมันยังมีสิบแปดบวกที่ สามารถไปกันได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องหัวใจไม่มีเลยแม้แต่ใบเดียว ไม่มีไพ่ที่เป็นถ้วยเลยคุณ นะ จริงๆค่ะ มาไม่นี่ไม่มีอคตินะย้ำ ว้าว คุณคะรอบที่สอง แต่ข้อความต่างกันนะ แต่รอบที่สองที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่คุณต้องการไม่ได้หรอก ถ้าคุณอยากได้เขาเป็นแฟนเขาเป็นให้คุณไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้ต้องการเป็น อ่ะ แล้วเขาก็ให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้นะขณะนี้นะคะ สิงเป๊ะและไม่มีใบไหนที่ไม่เป๊ะเลย เพราะว่าไพ่มันมีทั้งหมดหกสิบสามใบนะ ข้อความดีๆ เยอะมากที่เป็นเรื่องหัวใจ แต่ข้อความที่ ไม่ได้ชอบกัน ไม่ได้มีความรู้สึกมันมีประมาณสิบใบแล้วมันออกมาตั้งห้าเพราะฉะนั้นแล้ว สงสัยอะไรมาดูส่วนตัวเพิ่มได้ค่ะ นะอ่ะมาดูอีกสองใบสุดท้ายนะคะ มันจะมีถ้วยออกมาให้เราเห็นบ้างไหมเพราะมันไม่มีเลย มันมีแต่เรื่องฉับฉวย ไม่มีความมั่นคงใดๆ จากหน้าไพ่ The Devil Reverse มีแต่เรื่องเซ็กเรื่องสิบแปดบวก เรื่องคุยฉาบฉวยทั่วไปเรื่อง เล่นเล่นหัวหัว เรื่องฆ่าเวลาทั่วๆไปเลยค่ะ ไม่มีอะไรที่เป็นสาระ เหมือนเดิม อืม แล้วก็ Six of Cups ดูซิมาทำไมเป็นถ้วยใบแรกที่ออกมา อ่ะ โอเค คุณคะ มีแต่เรื่องสิบแปดบวก ถ้าเขาคิดถึงคุณนะ คิดถึงเรื่องสิบแปดบวกอย่างเดียวเลย และถ้ายังไม่เคยมีสิบแปดบวกกัน ถ้าเขาคิดถึงคุณ นั่นหมายความว่าเขาคิดถึงแค่ช่วงเวลาฉาบฉวย ฆ่าเวลาเท่านั้นไม่ได้มีอะไรจริงจัง แถม reverse อีกต่างหาก ดังนั้นแล้ว อย่าเสียเวลา ถ้าเขาไม่ได้สนใจเรา เอาตัวเอาตัวเองออกมานะคะ เนาะ โอเคสิงจำไว้นะคะ มันคือดวงรวมนะ ดวงรวมนะคะ แม่ป้าด้วยนะคะ แม่ป้าชอบมาพิมพ์ด่าหนูจังเลย แม่ป้า โอเคนะคะ ไว้ถ้ารักกันชอบกันก็กดติดตามไม่ชอบก็ไม่ต้องด่านะคะ เดี๋ยวนี้เขาฟ้องกันง่ายง่ายนะ ด่ากันคำสองคำก็ฟ้องกันแล้ว ดังนั้นระวังนะคะ เผื่อเราอยากฟ้องบ้างเนาะแต่ละคนด่าเราเสียหายมาก โอเค ไม่รักก็ไม่ต้องดูต่อแค่นั้น แต่ถ้ารักกันชอบกันรักในความซื่อสัตย์แล้วก็ตรงไปตรงมาของเรานะคะ ก็ติดตาม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนทางช่องนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนอ่อน ทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตา เพราะเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆมานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด สาม แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด หกสิบสาม ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี หกสิบสาม ใบ ราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ น่ารัก ค่ะ อันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็สำรับที่สองนะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Card อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้นจำนวน หกสิบสาม ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิงหรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ อ่า หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี หกสิบสาม ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ อ่า หกสิบสาม ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจ น่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ อ่า Mend and Move On ก็คือไพ่ สามร้อยหกสิบห้า วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้าง เอ้ย ด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน หกสิบสาม ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเองหรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อ่ะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ อ่ะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้งสามสำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลย ทั้งสามสำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก อ่ะ ราคาเท่ากันนะคะ หกสิบสาม ใบ ราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ